สวัสดีครับ ผมภูสิทธิ์แสนสุภา เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนมหาชัยวิทยาคม และก็ที่นั่งข้างๆข้างๆคือ เอ่อคุณเสกสิทธิ์ยงทอง เป็นเจ้าหน้าที่ของฟาร์มตัวอย่างนะครับในโครงการพระราชดำริหนองปลาข้อเท่า จังหวัดนครพนม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ คุณสมบัติ ของถ่านชีวภาพไบโอชา นะครับที่ผมได้มีโอกาสไป อบรมมาจากโครงการชุมชนแปลงชีวมวลสู่พลังงานและไบโอชา หรือ Biomass to Energy and Biochar Community ของ มหาวิทยาลัยเกษตรนะที่นำโดย ท่านอาจารย์ดรอรสาสุขสว่างนะครับที่มี สนับสนุนโครงการโดย อี อี พี นะครับของลุ่มแม่น้ำโขงนะหลังจากที่ผมไป อบรม มาแล้วนะครับก็ก็ได้มีการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มีการนำมาใช้ทดลอง แล้วก็พยายามคิดออกแบบ รูปแบบของเตาผลิตถ่าน นะแล้วก็ จนกระทั่งได้เห็นกระบวนการทั้งหมด จากนั้นปุ๊บผมก็ได้มีการเปิดอบรม สมาชิกที่สนใจการผลิตถ่าน แล้วก็นี่คือคุณเสกสิทธิ์นี่ก็เป็น รุ่นแรกที่เข้ามาอบรม
ครับผม
แล้วก็ได้นำการผลิตถ่านเอาไปใช้ที่ที่โครงการฟาร์ม เดี๋ยวจะให้คุณเสกสิทธิ์ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผมในส่วนของโครงการฟาร์มตัวอย่างที่ผมได้นำไปใช้นะครับ ก็เราจะนำไปใช้กับ อย่างไม้ผลก็จะเป็นมะนาวในท่อนะครับแล้วก็เป็นแปลงพืชผัก ตามฤดูกาลอย่างเมื่อกี้ที่เราใช้ก็ในฤดูหนาวก็จะเป็น กลุ่มของบรอกโคลีกะหล่ำนะครับที่เราใช้ก็ผลผลิตที่ได้ก็ถือว่าสวยงามและก็ลดปริมาณปุ๋ยเคมีที่เราจะใช้คือเราไม่แทบไม่ได้ใช้เลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรานำไปใช้ก็จะใช้กับแปลงนาปังนะครับ ก็ผลผลิตที่ได้ก็คือ แปลงข้าวตรงตรงที่เราใช้น่ะมีความสวยงามกว่าแปลงที่ที่ไม่ได้ใช้ความอุดมสมบูรณ์จะต่างกันมาก และความชุ่มชื้นของดินก็จะต่างกันนะครับ แมลงก็จะ ในส่วนที่แมลงที่เข้าไปรบกวนในในแปลงแปลงนาปังนี่ก็จะลดน้อยลงเพราะอาจจะมีส่วนผสมส่วนของกลิ่นการ
พอไหม
ของอ่าเผาไหม้ของไบโอชานะครับ จากกลิ่นถ่านนะครับ ในส่วนของฟาร์มที่นำไปใช้ก็จะประมาณลักษณะนี้ครับผม
ครับผมจริงๆนี่คือคุณสมบัติคร่าวๆของถ่านชีวภาพไบโอชานะครับว่าแท้ที่จริงแล้วความมหัศจรรย์ของเจ้าถ่านไบโอชาเนี่ย มันมันนอกเหนือจากการปรับโครงสร้างดินนะครับเป็นดูดซับธาตุอาหารดูดและเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะครับแล้วยังมีคุณสมบัติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่ที่ต่างประเทศเนี่ยให้การยอมรับมากก็คือ คุณสมบัติของการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งการดูดซับของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ทำให้ลด ภาวะโลกร้อนนะครับผม แล้วก็จากนี้ไปผมก็จะพาแนะนำให้รู้จัก กระบวนการ ที่เตาที่ที่ผมได้คิดค้น แล้วก็ของท่านโครงการนี้ส่งมาให้ เกษตรกรได้ได้ทดลองใช้นะครับ ก็ก็มาดูเตากันเลยครับผมทีนี้เรามารู้จักเจ้าเตาผลิตถ่านไบโอชานะครับ ที่มีอยู่สองลักษณะนะครับที่ที่ที่เรามีนะครับ ลักษณะที่หนึ่งนี่ก็คือเตาขนาดเล็กครับ เนี่ยเป็นเตา ที่มีรูตรงกลางนะฮะเรียกว่าทาลูสโตปนะครับ เป็นลักษณะที่เราใส่ไบโอชาเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็จะมีการจุดไฟจากตรงกรวยตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ก็ได้เลยนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับข้างในนะครับ ออกแบบมาง่ายมาก อันนี้จะเป็นท่อ นะฮะแล้วก็จุเจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้แก๊ส ของถ่าน ได้ออกมาและมีการเผาไหม้ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะมีตัวข้างในเห็นไหมฮะตรงนี้ แล้วก็เวลาประกอบเราก็จะใส่ลงไปตรงกลางเลย นะฮะแล้วก็อันนี้คือฝานะฮะแล้วออกแบบมาได้พอดีเลยแล้วครอบลงไปเลยครับ ให้ให้มันครอบไว้ตรงนี้ไว้ หลังจากที่เราบรรจุลงไปแล้วก็ครอบไปเลยนะครับ เท่านี้นะครับแล้วเราก็จะหาฟืนมาจุดไฟจากตรงกลาง แก๊สตรงนี้นะครับ เตานี้เป็นเตาขนาดเล็กใช้สำหรับ ครัวเรือนนะฮะหุงต้มได้นะครับหุงต้มทำกับข้าวทำอาหารได้ปกติ และที่สำคัญก็คือเราทำกับข้าวได้ปกติ และใช้ฟืนค่อนข้างน้อย แต่ว่าเราได้ ไบโอชาที่อยู่ข้างในทุกวัน นะฮะนี่คือคือเตาสำหรับครัวเรือนและก็ได้ไบโอชาครับผม ทีนี้ก็จะมาดูเตาลักษณะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
ในส่วนของเตาที่ใหญ่นะครับจะเป็นถังสองร้อยลิตรที่เรานำมาใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนส่วนของฝานะครับ ส่วนของฝานี้จะเป็นชุดของของชุดข้างนอกก็จะเป็นถังสองร้อยลิตรก็จะมีการเจาะรูตรง มุมข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็จะทะลุ นะครับ
ดูตรงนี้สำหรับดูด ก๊าซเข้าไปเผาไหม้ควัน เพราะว่าอันนี้เตานี้จะออกแบบมาไม่มีควัน วิธีการใช้ นะง่ายมาก เราจะมีเตาอีกอันนึงคือมีเตาแบบสองเตานะครับ ก็คือ เตาแบบร้อยลิตรนะฮะหนึ่งร้อยลิตรตรงเนี้ย เนี่ยฮะเป็นเปล่าๆเลยนะฮะแล้วก็มีการเจาะรู เจาะรูโดยรอบ แต่นี้เรายังไม่ได้เจาะนะครับ มีการเจาะรูผมใช้ประมาณสิบห้ารู โดยใช้ตะปู นะพอเจาะรูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะใส่ลงไป นะใช้ ไม้เศษไม้เศษฟางหรือใบไม้ที่อยู่ในนี้นะครับ เพื่อเข้าไปแล้วก็จะปิดฝา ปิดฝาหลังจากนั้นตรงที่ว่างตรงนี้สำหรับเชื้อเพลิง เราก็จะบรรจุเชื้อเพลิงใส่โดยรอบ พอพอจากนั้นก็จะจุดไฟครับแต่ว่าโดยพื้นของมันนี่จะต้องมีการวางบนฐานนะครับให้ให้มี ให้มี ก๊าซดูดขึ้นมานะฮะนี่ครับ เห็นไหมครับจะมีบนวางบนฐานแล้วก็พอเราจุดไฟติดเรียบร้อยเราก็จะปิดไว้ตรงนี้ทีนี้เราไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่ามีก๊าซที่จะดูดเข้าไปจากตรงนี้ที่จะเผาไหม้ควันแล้วก็จะมีท่อต่อขึ้นมา ทีนี้ก็จะเป็นการจบกระบวนการของเตาที่เป็นลักษณะที่ใหญ่ขึ้นแบบ สองร้อยลิตรทีนี้ผมจะพาไปดูกระบวนการขั้นตอนการเผาจริงๆเลยครับ ทีนี้ขั้นตอนของการจัดวาง บรรจุ นะฮะถังในถังข้างในนะฮะที่เป็นถังขนาดร้อยลิตรเนี่ย เราก็จะใช้ไม้จริงๆใช้ไม้แห้งได้ทุกประเภท แต่ว่าส่วนใหญ่ข้างในในถังใบนี้เป็นไม้นุ่นก็ต้องมีการสับให้ชิ้นเล็กๆเพื่อจะบรรจุได้เยอะๆก็ใส่ลงไปและทีนี้ผมปิดด้วยไม้ไผ่ ทำไมต้องใช้ไม้ไผ่เพราะไม้ไผ่เนี่ยเป็นให้แก๊สค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็พอให้แก๊สค่อนข้างแรงแล้วก็จะมีการเผาไหม้ได้แรงมากขึ้น นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเผาเนี่ย ใช้เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอัดข้างในให้ให้แน่นที่สุดนะถ้าเป็ดเป็นไม้ต่อไปก็ปิดฝา ล็อกให้เรียบร้อย ขึ้นไปเลย ถัง สองร้อยลิตร ครับ ที่เราออกแบบมาง่ายๆก็คือ
ไหนยก มายกมาให้มันดูตวง
มีการเจาะให้ดูเลย นี่นะครับ
โอเค
อ่าเจาะแล้วก็เพื่อที่จะ ง่ายสำหรับการยกครอบเลยนะครับเราก็ยกครอบเข้าไป หรือ ง่ายๆ ฮะทีนี้เราก็จะเหลือช่องว่าง นะสำหรับบรรจุฟืนโดยรอบเชื้อเพลิง ที่ใช้ในการเผาผมก็จะเลือกมาประมาณนี้เลย นะฮะเศษไม้ ใส่เลยครับ จริงๆใช้เป็นท่อนเล็กๆนะครับแต่เนื่องจากเราประหยัด ครับผมจะใช้ท่อนไม้ไผ่อย่างนี้เลย ใส่ลงไปเลยนะครับไม่ต้องให้แน่นมาก ที่หาเก็บเอา นะฮะ เพื่อจะให้มันเต็ม เพราะว่าถ้าไม่เต็มไฟก็จะไล่ไม่ทันกัน ก็จะลงไม่เสมอ คือการจุดจะต้องให้ไฟทั้งหมดไหม้พร้อมกัน เราจะจุดไฟเผาจากตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางพอพอจากติดนิดนึงเราก็จะเขี่ยให้ไฟเนี่ยเข้าไปอยู่โดยรอบเพื่อให้ติดหลังจากนั้นเราก็จะครอบด้วยฝาจากนั้นถ้าเราเร่งความเร็วแล้วก็ต่อท่ออากาศขึ้นไปเพื่อจะดูดอากาศจากข้างล่างกระบวนการเผาทั้งหมดนะฮะถ้าถ้าถังเนี้ยที่ที่ออกแบบมาเนี้ยใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีแต่ว่าทิ้งไว้ให้เย็นอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็จะอยู่ประมาณสามชั่วโมง นี้เราก็จะมาดูว่าข้างในเราจะได้ไบโอชาจากที่ต้องการหรือเปล่า แล้วก็ได้ไบโอชาไม้ไผ่ นะแล้วก็มีไม้อื่นบ้าง นะ จะได้เป็นไบโอชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้มาดูขั้นตอนผสมถ่านไบโอชากับน้ำหมักชีวภาพนะครับ เราได้เตรียมไว้ก็คือหนึ่งน้ำเปล่าประมาณครึ่งถังน้ำที่สองที่จะต้องผสมไปก็คือน้ำหมักจากหอยเชอรี่ที่หมักไว้ประมาณหนึ่งปีประมาณสองถ้วยตวงนะครับใส่ลงไปเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณหนึ่งถ้วยตวงก็ใส่ลงไป นะครับและสุดท้ายเป็นน้ำหมักไส้เดือนนะครับตัวนี้คือไฮไลท์นะครับเป็นน้ำหมักไส้เดือนแล้วก็ใส่ผสมลงไปอีกเป็น สามน้ำหมักนะครับก็ผสมกันนี้เราก็เทลงไปเลยนะครับ ราดลงไปในถ่าน เลยครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ให้ทั่วๆนะครับถ้าไม่หมดก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วค่อยผสมอีก โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาเครื่องปั่นผสมกับปุ๋ยคอกที่มีอัตราส่วนประมาณห้าสิบต่อห้าสิบโดยปริมาตรนะครับไม่ได้โดยน้ำหนักนะครับเราก็จะยกมาตรงนี้เลยครับ เทเลยนะ เทเลยนะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยคอกประมาณหนึ่งกระสอบนะเพราะว่าน้ำหนักโดยปริมาณก็เทลงไปเลยครับ ขณะที่ปั่นผสม เราก็จะลดน้ำไปด้วย ไม่ให้ปั่น ไม่ให้มีฝุ่นนะครับ แล้วเราจะปั่นให้เข้ากันอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ในระหว่างปั่นเราก็สามารถรดน้ำไปด้วย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดฝุ่นและก็ความเข้ากันดีของน้ำหมักกับถ่านชีวภาพ หลังจากที่ปั่นผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ถ่านชีวภาพไบโอชา แล้วก็ปุ๋ยคอกที่สวยงามอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปบดละเอียด อีกทีหนึ่งครับ ไปเลย หลังจากที่เราบดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ถ่านชีวภาพไบโอชาผสมกับปุ๋ยคอกนะฮะแล้วก็น้ำหมักที่ละเอียดนะครับเหมาะสำหรับที่จะไปใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่บดละเอียดนะเพราะว่าจะทำให้ซึมเข้าไปในดินได้เร็วขึ้น แล้วก็พืชสามารถที่จะดูดซับธาตุอาหารได้เร็วมากขึ้นนะครับถ่านชีวภาพไบโอชานะครับทันทีที่ลงไปในดินนะครับก็จะปรับสภาพดินทันทีเลยนะครับก็ไม่กี่วันก็จะมีไส้เดือนเข้ามาถ่านไบโอชานี่นะครับสามารถปลูกได้กับพืชทุกชนิดนะครับที่เป็นพืชผักสวนครัวแม้กระทั่งต้นไม้ไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ครับผมแต่วันนี้ผมก็จะพามาทดลองกับต้นข้าวโพดและก็ต้นลิ้นจี่เรามาดูกันครับว่าวิธีการนำไปปลูกจะเป็นยังไง นี่คือ ไบโอชาที่ปลูกกับต้นลิ้นจี่นะครับดูดีก็จะยังมีร่องรอยของถ่านชีวภาพไบโอชาอยู่ นะที่ผสมปุ๋ยคอกนะครับ นี่ฮะ ทีนี้มาดูลำต้นนะครับลำต้นขึ้นมาก็จะมีใบค่อนข้างที่จะดก นะแล้วก็ มันวาวนะครับดูการแตกกิ่งของเราค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะแตกเกือบจะทุกยอดเลยนะครับ นะเป็นเพราะว่า ได้น้ำแล้วก็ปุ๋ยจาก ถ่านชีวภาพไบโอชาที่เขากะเก็บสะสมไว้แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยให้กับพืชทีละน้อยนะครับเมื่อพืชต้องการนี่ครับคือคือการใช้ถ่านชีวภาพไบโอชากับการปลูกต้นลิ้นจี่นี่นะครับคือยอดลิ้นจี่ที่มีการแตกยอดใหม่จะจะต่อจากยอดเดิมนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับทีนี้จะเป็นกิ่งที่สลับออกดอกออกผลเลยนะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่คือต้นลิ้นจี่นะครับที่ปลูกอายุประมาณหนึ่งปีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่แรกเอามาปลูกเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นพุ่มอย่างนี้นะเป็นต้นเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้ก็มีการ แทงยอดขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะใบก็จะมีความมันวาว เป็นอย่างนี้เกิดจากทุกต้นนะครับสำหรับการใช้ถ่านชีวภาพไบโอชา การปลูกลิ้นจี่นะครับตั้งแต่แรกปลูกนะฮะที่จะให้ผลจริงๆก็ขึ้นอยู่ขนาดของลำต้นที่นำมาปลูกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เกษตรกรนิยมนำมาปลูกก็คือมีลำต้นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะฮะจากพื้นแต่ทีนี้ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสามปีนะครับก็จะสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ ทีนี้ให้มาดูอีกสวนลิ้นจี่สวนหนึ่งนะครับเป็นที่ปลูกลิ้นจี่พร้อมๆกับ ที่ผมปลูกนะฮะแต่ว่าสวนนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ ถ่านชีวภาพไบโอชานะครับใช้เพียงปุ๋ยคอกธรรมดานะครับเขาเข้ามาใช้ก็ก็จะดูลำต้นนะครับดูสิครับมันมันมันไม่มีการ แตกที่อุดมสมบูรณ์แต่ก็มีการแตกบ้างนะครับมีการแตกกิ่งใหม่บ้างแต่ว่าเป็นกิ่งที่ค่อนข้างที่จะแคะแกรน นะครับไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับถ้ามองลงไปก็จะเป็นคล้ายๆกันหมด